โอ้ยเฮ้ยหมวกหายไปไหนวะเอ้าหมวกเราหาย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ยให้เติมด้วยหรอ เฮ้ยกระโดดไปดีกว่ากระโดดกระโดดกระโดดอุ้ยกระโดดตามเพื่อนเฮ้ยอ้าว อ้าวเฮ้ย โอ้ แหลกแหลก เฟียบโชว์อืโชว์เทพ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 อืม เฮ้ยเอ้ยเออ ตอนนี้เราต้องกระโดดตามเดอะแบกของเราไป เดอะแบกกระโดดไปได้เฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้เขากระโดดให้แล้วมาดิ เอ้ยฉันไปตกนี้ไงหรอกเว้ย อ้าวไม่ผู้คุมตายผู้คุมตายเอง สงสัยผู้คุมเขาจำเส้นทางไม่ค่อยดีอ้าวมี มีผู้เสียสละชีวิตเอ้าเอ้าลื่นเออลื่น ลื่นแล้วตกหลุมรักเธอเฮ้ยไม่ใช่
ええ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 。
โอ้ยไม่ไหวละปวดหัวปวดหัว จบคลิปแล้วดีกว่าโอ้ย